สวัสดีครับพบกับชายแฮกในรายการ MayaIdol นะครับซึ่งจะเป็นรายการที่จะสร้างฝันสร้างพลังใจสร้างกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่ได้ชมรายการนะครับและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับจะเป็นใครไม่ได้นี่ก็คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับเขาเป็นศิลปินนักร้องเขาเป็นใครนั้นมาทำความรู้จักกับเขาเลยกันดีกว่านะครับคุณวัฒน์ไชยาวัฒน์นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ขอเรียกเรื่อง
บสวัสดีครับ
วัฒน์ไชยาวัฒน์
วัดครับ
โอ้โห วัดนี่คือเป็นนักร้อง หรือทำอะไรมาก่อนเออลองเล่าประวัตินิดนึง
อ่า ที่บ้านนะทำธุรกิจส่วนตัวครับ
เออ
แล้วก็ อ่ามาเจอครูเพลงท่านหนึ่ง
อืม
ด้วยความที่ใจรักเพลงลูกทุ่งมีพี่เอชยามิชัยเป็นไอดอล
อืม อ
ครูเพืลงก็เลย
ม
ลองให้หัดร้องเพลงจับมาทำเพลงแต่ว่าเราอ่ะต้นทุนเราอ่ะไม่ได้เสียงดีอยู่แล้ว
อืม อื ม อืมอย่าพูดสิต้นทุนไม่ได้เสียงดีแต่ยังไม่เป็นมืออาชีพเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ แต่ครูแต่ครูเพลงอ่ะอ่ามองว่าเราอ่ะเสียงแปลก
เออ อ่า
ก็เลยจับเรามาทำเพลงใน
ครับ
ก็มีซิงเกิลออกมาเรื่อยๆครับ
ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าบางทีการทำเพลงเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่เสียงเพราะเสมอไปแต่ถ้าเราเสียงเราอาจจะมีเอกลักษณ์บางอย่างที่ครูเพลงมองเห็น
ครับ ครับ
ทีนี้เส้นทางของการเป็นนักร้องเนี่ยเริ่มมานานหรือยังอะครับ
อ่าประมาณสามปีครับ
เออ
ก็ เริ่มมาตั้งแต่ร้องเพลงยังไม่เก่ง
เออ
ก็พอ ตอนนี้ก็พอได้อยู่
เออพอได้อยู่ต้องฝึกฝนบ่อยไหมต้องไปเรียน
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปเรียนแล้วซิงเกิลที่ออกมาเนี่ยพอจะจำได้ไหมมีเพลงอะไรบ้างอะครับ
อ่าเพลงแรกเลยที่ได้เข้าห้องบันทึกเสียงก็จะมีคอยเธอที่อ่างทองเพลงไม่ง้อ
เออ เออ เออ
แล้วก็มีเพลงอโหสิครับ
อืมคอยเธอที่อ่างทองนี่คือแต่งขึ้นมาใหม่หรือแต่งขึ้นมาใหม่เลย
แต่งขึ้นมาใหม่เลยครับ แต่งขึ้นมาเพื่อเพื่อผมเลย
เอาโหจริงๆแล้วคุณวัฒน์ไชยวัฒน์เนี่ยนะครับเป็นคนจังหวัดอ่างทอง
อ่างทองใช่ครับ
อยากฟังนิดนึงได้ไหมนิดเดียวนิดเดียว
ได้ครับได้ครับ
โอเค
หนุ่มเมืองอ่างทองนั่งเมื่อมองลำเจ้าพระยา หัวใจพร่ำเพรียกเรียกหา คนห่างตาอยู่ไกลแสนไก
โอ้โห
ล
เสียงดีนะเสียงดีนะแล้วก็ดูแล้วล่ะที่ครูเพลงชอบเสียงคุณแปลกจริงๆ
ขอบคุณครับ
<laughs> คือมันจริงๆแล้วคนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องอย่างที่เราบอกนะมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ครับ
ว่าการที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเป็นดาวดวงหนึ่งที่สามารถแจ้งเกิดได้
ครับ
เส้นทางของการเป็นนักร้องเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนอะ
สำหรับผมก็
เออ
ถ้าเกิดมองเทียบกับพี่ๆศิลปินที่เขามีชื่อเสียงอะ
อืม ครับ
คือผมอยู่ระดับ ล่างๆเลยแถวล่างเลยซึ่งเราเราเทียบเขาไม่ได้เลยครับ
เออ อืม
แต่ว่าเราก็ต้องพัฒนาตัวเองถ้าถามว่ายากไหมสำหรับผมคือยาก
อืม อืม
พอสมควรเลยครับ
ครับผม
แต่ด้วยที่อย่างที่บอกก็คือมีใจรัก
อา
ก็
คือคนเราเนี่ยพอมัน พอมันใจมันรักอะนะ มันก็อยากจะทำสิ่งนั้นให้มันดีที่สุดเนาะ
พยายามใช่ครับ กระเสือกกระสนตัวเองขึ้นมา
อา
จนมีพวก ครูเพลงหลายๆท่านอาจารย์ก้องฟ้าสถาพรอาจารย์สมชายเทียนชัย
เออ เออ อืม
แล้วก็อาจารย์สุขเสาอาจคงหารที่ว่าเหมือนเห็นเห็นด้วยร่องเสียงเรามันแปลกกว่าคนอื่น
อืม อา อืม
ก็เลยช่วยกันผลักดันผมขึ้นมาจนเป็นวัฒน์ไชยวัฒน์วันนี้ครับ
วัดเอ่อ วัฒน์ ไชยาวัฒน์ วันนี้ เคยเจอพี่เอ ไชยาไหม?
เจอครับเจอกันบ่อยครับ
เจอกันบ่อย
ครับ
แล้ว คุยกับเขายังไงบ้าง เคยคุยบอกเขายังไง บอกพี่เอเนี่ยผมมีพี่เอเป็น idol พี่เอคนอ่างทองด้วยนี่
คนอ่างทองครับใช่ครับ
เออ
ก็ ก็ คือพี่เอก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราทำเพลง
เออ
ก็คือเหมือนพี่ก็จะคอยบอกว่าให้เรา เหมือนเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อื ม ๆๆ
ให้ดูต้นแบบ
ครับ
ว่าต้นแบบเป็นยังไงพัฒนาตัวเองขึ้นไปประมาณนี้ครับ
ครับ ครับผม เพราะจริง ๆ แล้วการเป็นศิลปินนักร้อง หรือเป็นนักแสดงเนี่ย การที่เราได้มีการฝึกฝนบ่อย ๆ เนาะ ได้มีโอกาสขึ้นโชว์บ่อย ๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อย ๆ
ใช่ครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ คิดว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง เออ จากวันแรก ๆ จนถึงวันเนี้ย ถ้าให้คะแนนตัวเองเนี่ย คิดว่าจะให้ตัวเอง คะแนนสักเท่าไรดี แล้วเป็นอะไรบ้าง เออ
ถ้าคะแนนเต็มสิบ
เออ
ถ้าเริ่มจากศูนย์เลยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่
เออ
สี่ถึงห้าพอไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าไปเทียบศิลปินที่มีชื่อเสียงขนาดนั้นเพราะว่าเรายังไม่ได้เก่งขนาดนั้น
อืม
แต่เราก็พร้อมที่จะพัฒนาขึ้นไป
อืม
เรื่อยๆครับ
ครับผม ก็เป็นคนที่ถ่อมตัวมาก ๆ จริง ๆ เลยเนาะ แล้วตอนนี้งานเป็นไงบ้างอะครับ ตอนนี้งานในวงการร้องเพลงซบเซาไหม หรือว่ามัน เราก็ยังพอมีงานอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
คือ ผมเหมือนว่าเรายังไม่ได้เก่งพอที่จะรับงานข้างนอกได้อาจารย์ยังไม่ได้ปล่อยขนาดนั้นแต่ว่าก็มีแพลตฟอร์มตาม
อืม อืม
ตามสื่อออนไลน์ต่างๆจนมันทำให้เกิดกระแสมาเพลงนึง
อืม อืม
ชื่อเพลงเกลียดกูทำไม
อืม
ซึ่งเป็นกระแสไวรัลอยู่พักเดียวแล้วก็เริ่มเงียบไปแล้ว <laughs> ใน TikTok เกลียดกูทำไมครับ
ชื่อเพลงอะไรนะ? อุ๊ย เดี๋ยวฉันต้องไปหาแล้ว เกลียดกูทำไมเนี่ยแต่เดี๋ยวเอาไว้อย่างงี้ดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวช่วงหน้า เดี๋ยวช่วงหน้าพักเบรกแล้วร้องให้พี่ฟังนิดหนึ่งนะ
ได้เลยครับดีๆครับ
โอเคครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชม ก่อนที่จะมาฟังเกลียดกูทำไม อืม นะครับ ตอนนี้พักชมโฆษณากันก่อนดีกว่าครับ เอาละครับหลังจากที่ชมสิ่งที่น่าสนใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องวัฒน์ ไชยาวัฒน์นะครับนักร้องหนุ่มหล่อเสียงแปลกนะใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่เสียงดีมากๆนะครับจากจังหวัดอ่างทองแล้ววันนี้เขามาไกลจริงๆนะมาจากอ่างทองเลยนะเพราะว่าเขาพักอยู่ที่โน่นแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าก็มีกระแสเพลงเกลียดกูทำไมซึ่งเคย
ใช่ครับ
ทุกคนเอามาเล่นใน TikTok กันเนาะเพื่อวันนี้ออกอากาศไปอาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้
ใช่มีพี่ ครับมีพี่ๆศิลปินดารานักร้องนักแสดงหลายๆท่านเอามาเล่นกันเลยทำให้เป็นกระแสเพลงนี้ขึ้นมาครับ
เออ เออเดี๋ยวพี่ต้องเอาไปเล่นบ้างแล้วล่ะเกลียดกูทำไม ร้องยังไงเอออยากฟังสิเพราะปกตินี่ถ้าเราไม่พูดกันนี้เราไม่รู้เลยนะเออ
ได้เลยครับ เกลียดกูอย่ามายืมเงินกูเกลียดกูอย่ามากินของกูเกลียดกูอย่ามามองหน้ากูเกลียดกูอย่ามายิ้มให้กู
อื
ประมาณนี้ครับ
มเพลงนี้นี่เองครับ <laughs> อ้าวนักร้องอยู่นี่นี่เองเออแต่จริงๆนะบางทีเราไม่รู้หรอกนะว่าเพลงบางเพลงเนี่ย
ใช่ครับ
ใครเป็นคนร้องนะก็โอเคสุดยอดมากๆเอาอย่างนี้ดีกว่าพอเพลงนี้มันเริ่มเป็นกระแสแล้วก็เราก็ทำงานแหละพี่ก็เชื่อว่าเราก็ทำงานธุรกิจที่บ้านด้วยร้องเพลงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาเราทำงานเนี่ยบางครั้งคนเราเนี่ยมันก็จะมีความท้อแท้หรือผิดหวังเนี่ยอยากจะถามวัดว่าวัดแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงหรือใช้ข้อคิดอะไรในการแก้ปัญหาเหล่านี้ครับ
ครับ อ่าถ้ายามที่ท้อแท้
อืม
ว่าจะเป็นคนที่ไม่พูดเรื่องนี้ให้กับคนในครอบครัวฟัง
อืม
จะเก็บไว้คนเดียว แล้วก็ทำบุญอย่างเดียวเลยครับ
เออ
เพื่อเหมือนเหมือนเติมกำลังใจให้ตัวเอง
อืม
ส่วนมากจะเข้าวัดทำบุญอย่างเดียวเลยครับ
เออ
แต่จะไม่นำปัญหาเรื่องนี้เข้าสู่ที่บ้านเลยเด็ดขาด
อืม เพราะว่าเป็นคนแบบ อะไรก็เรียกว่า คิดแล้วก็กลับมาแบบเออเราอยู่กับตัวเองช่วยตัวเอง
ใช่ครับ เลือกที่เลือกที่จะคุยกับเพื่อนมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
มันไม่ไหวจริงๆถึงจะย้อนกลับมาหาครอบครัว
อืม ครับผม
ครับ
โอ้โฮสุดยอดมากๆแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่น้องวัดรู้สึกเพิ่งไปรับรางวัลมา
ใช่ครับ
อารางวัลอะไรยังไงครับบ
อ่าได้รับรางวัลนารายณ์ทองสาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมดีเด่น
อืม อา
แล้วก็รางวัลนาคเนศรางวัลศิลปินตัวอย่างดีเด่นครับสองรางวัลครับ
อา อา ครับผมก็ถือว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ที่มีความตั้งใจแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนางานเพลง เอ็ม วี เรามีมั่งยังเอ่ย
มีแล้วครับอ่าใน YouTube ช่องวัฒน์ไชยาวัฒน์ได้เลยครับ
พิมพ์เขียนชื่อภาษาไทยวัฒน์ ไชยาวัฒน์เลย
ใช่ครับ
ก็สามารถทำไปแล้วกี่เพลงครับตอนนี้
ประมาณสิบกว่าเพลงครับประมาณนี้
โอ้โฮ โอ้โฮต้องไปติดตามนะครับใครที่เป็นแฟนน้องวัฒน์ ไชยาวัฒน์เอาอย่างงี้ดีกว่าก่อนหน้ารายการเนี่ยเราบอกว่าเราชอบคุณเอ ไชยา
ใช่ครับ
เป็น idol ของเรา
ครับ
ทำไมถึงชอบเอ ไชยาเป็น idol ของเรา
คือแต่ก่อนเลยเนี่ยเคยเล่นลิเกอยู่กับพี่เอชยามิตรชัย
อ่า
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นตัวเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ
อ่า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 
ก็คือเหมือนชื่นชอบพี่เอมา ทุนเดิมอ่ะคุณแม่เป็นลิเก
อ่า
ครับก็เลยมาเล่นลิเกอยู่กับพี่เอชยาเล่นได้อยู่พักหนึ่งครับ
อืมอืม อืม
ก็เลยเหมือนเหมือนชอบพี่เขาพี่เขาเก่งในทุกๆเรื่องเลย
เออ
ยิ่งเรื่องการแสดงนี่ต้องยกให้ให้เป็นที่หนึ่งเลยครับ
ครับผมนะก็เป็นคนมีความรับผิดชอบดูแลครอบครัวด้วยเนาะพี่เอแล้วก็เป็นนักร้องเสียงดีนะครับคุณเอชยาขยันทำมาหากินมากเผื่อพี่เอเทปนี้ส่งไปถึงพี่เอเดี๋ยวพี่เอมาเปิดดูอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับจริงๆแล้ว
ครับ
เอ่อนอกจากร้องเพลง
ครับ
ทำงานธุรกิจที่บ้าน
ครับ
ความใฝ่ฝันในอนาคตเนี่ยเราอยากทำอะไรอีกครับ
ก็อยากอยู่ในวงการเพลงนี้แหละครับ
อืม
อยากให้ อยากให้มีคนรู้จักอยากให้เพลงเป็นกระแสเหมือนเหมือนพี่ๆศิลปินดังๆหลายๆท่าน
อืม อืม อืม
ครับ
แล้ว เพลงอะไรที่ตอนเนี้ยที่เรามีความรู้สึกว่าที่เราร้องมาแล้วเราชอบมากที่สุดของเราเอง
อ่าจะมีเพลงหนึ่งชื่อเพลงคนนี้คือใครแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยออกจะปล่อยประมาณสิ้นเดือนกุมภานี้ครับ
อา ทำไมชื่อเพลงคนนี้คือใครมันต้องมีที่มาที่ไป
ทางอาจารย์ก้องฟ้าสถาพรเป็นผู้ประพันธ์เพลงนี้นะครับ
อา ครับ
คือด้วยเนื้อเพลงอ่ะจะจะเชิงกระทบกระเทียบ
อา
นิดนึงแต่เป็นเพลงที่เป็นทำนองไทยเดิมเลย
อ
เป็นเพลงที่กระทบกระเทียบ
ืม
เหมือนเสียดสีกันนิดนึง
อาๆๆประชดประชันอืม
ว่าใช่ครับประมาณนั้น
ว่ายังไง ทำไมเธอไม่รักฉัน
อ่า <laughs> เหมือนเป็นเรื่องทั่วไปอะครับประมาณว่า
<laughs> เออ
แขวะกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยทำไมเจอหน้ากันต้องแขวะกัน
เออๆๆๆๆเออ
และไอ้คนที่แขวะเนี่ยคนเนี้ยเป็นใคร
เออ
ครับอาจารย์ก็เลยเอามาให้เราร้อง
โอ้
แล้วก็บันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โฮ
เราถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วก็รอปล่อย
เราปล่อย
ครับ
แล้วก็ดนตรีเป็นทำนองดนตรีไทยด้วย
ดนตรีไทยเดิมแต่ว่าก็มีเครื่องดนตรีที่สมัยใหม่ขึ้นมามาบ้าง
อามันอาจ mix and match นะให้เข้ากับยุคกับสมัยแต่ก็ไม่ทิ้งกลิ่นอายของความเป็นไทยอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
sample นิดหนึ่งได้ไหมอะ
ได้ครับ
เออฉันชอบชอบเวลาเขาร้องเพลงมากเลยอะแบบว่าเวลาเขาร้องแล้วมันมีความรู้สึกว่าเสียงเขาเรียก เสียงมีเสน่ห์นะเออจริงๆเสียงมีเสน่ห์อะนิดหนึ่งๆ
ขอบคุณครับ พูดแขวะกันทำไมติดนิสัยใครมาเฝ้าแต่คอยนินทาริษยามากมี ใจ พิการหรือสันดานใจต่ำชอบซ้ำใครจนก็ย่ำยี เห็นใครรวยกว่าก็อิจฉามารสี คิดดูให้ดีคนแบบนี้คือใคร
โอ้โห
ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
เพลงโดนนะ โดนกับสังคมยุคปัจจุบันมาก ๆ เลยนะครับ
ครับ
ก็เชื่อได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปิน ที่จะ สร้างความสุข สร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมวันนี้แน่นอนนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเวลาของเราจะหมดลงแล้วก่อนจากกันนะครับ
ครับ ได้ครับ
อยากให้น้องวัฒน์ไชยาวัฒน์เนี่ยนะครับ ฝากช่องทางติดตามช่องทางติดต่อหรือจะฝากอะไรกับแฟนๆทางรายการเชิญเลยครับ
ได้เลยครับ ก็วัดก็ฝากผลงานเพลงนะครับทางช่อง YouTube ชื่อว่าวัฒน์ ไชยาวัฒน์ แล้วก็ Facebook ชื่อจริงเลยครับมหันนบคมคายแล้วก็มีทาง TikTok TikTok ชื่อวัฒน์ ไชยาวัฒน์ เหมือนกันครับก็ฝากผลงานเพลงที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ด้วยนะครับชื่อเพลงคนนี้คือใครครับ
ครับผมนะครับนี่ก็คือวัฒน์ ไชยาวัฒน์นะครับ แต่พี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปเล่น TikTok เกลียดกูทำไม เออเพลงนี้
โหยินดีมากๆเลยครับ
ยินดีมากๆนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องวัฒน์ ไชยาวัฒน์มาก ๆเลยนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณพี่เจให้เช่นกันครับ
ๆครับ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับรายการ MayaIdol ของเราวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ